โครงการพัฒนากระบวนการวิจัยของผู้ประกอบการ Industrial Research and Development Capacity Building เปิดรับสมัครบริษัทสถานประกอบการที่สนใจพัฒนา R&D ในสถานประกอบการ กำหนดการรับสมัครระหว่างวันที่ 3 สิงหาคม ถึง 25 สิงหาคม 2563 รับจำนวนจำกัด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โครงการอุทยานวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี โทรศัพท์ 0896171821 ชาวอุบลราชธานีโปรดระวังผลกระทบจากการระบายน้ำเขื่อนร้อยเอ็ด ผู้ที่อาศัยที่ริมฝั่งแม่น้ำมูลโปรดระมัดระวังระดับน้ำจะเพิ่มขึ้นฉับพลัน ด้วยความปรารถนาดีจากนายกแอนสมปรารถนาวิทย์ไกรเจิดเจริญ นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี พร้อมคณะผู้บริหารเทศบาลนครอุบลราชธานี นายสมพงษ์จันเกตผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองอุบลราชธานีนำบุคลากรครูร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารประถม ศอสอ.อนุสรณ์โดยมีนายบุญทันฉลวยศรีอดีตผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ศอสอ.ประธานในพิธีพร้อมด้วยอดีตผู้อำนวยการผู้บริหารข้าราชการครูบุคลากรศิษย์เก่าประถม ศอสอ.ร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์ซึ่งมีพิธีพราหมณ์กล่าวสักการะเทวดากล่าวคำบูชาเทพยดาเจิมแผ่นศิลาประพรมน้ำมนต์ประธานและผู้ร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์โปรยข้าวตอกดอกไม้และร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกณอาคารประถม ศอสอ.อนุสรณ์สำนักงานกศน.จังหวัดอุบลราชธานี พิธีเปิดโครงการฝึกอบรมชุดปฏิบัติการจิตอาสาภัยพิบัติประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรุ่นที่ 26 โดยกำหนดให้เทศบาลตำบลห้วยขยุงและองค์การบริหารส่วนตำบลสะสมิงแห่งละ 50 คนโครงการอบรมจิตอาสาภัยพิบัติเพื่อเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในระดับพื้นที่ส่งเสริมความรู้ด้านการจัดการสาธารณภัยเบื้องต้นระบบบัญชาการเหตุการณ์การควบคุมสั่งการการบริหารจัดการสาธารณภัยในพื้นที่ที่เกิดเหตุที่เป็นรูปแบบและมีมาตรฐานเดียวกันให้กับชุดปฏิบัติการจิตอาสาภัยพิบัติประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพัฒนาระบบการปฏิบัติงานกู้ภัยในวาระฉุกเฉินให้เป็นระบบรวดเร็วและทันต่อเหตุการณ์เพื่อสนับสนุนให้โครงการจิตอาสาพระราชทานในระดับพื้นที่มีความเข้มแข็งและมีทักษะความรู้ความชำนาญในการจัดการภัยพิบัติอันจะส่งผลให้ประชาชนในท้องถิ่นมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน โดยกำหนดฝึกอบรมรวม 3 วันระหว่างวันที่ 2 สิงหาคม ถึง 4 สิงหาคม 2563 ขอเชิญร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์พระอนุสาวรีย์กรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ คณะกรรมการมูลนิธิอุบลราชธานีคนดีศรีวนาลัย นำโดยพลโทอัดสิงหสถิตประธานมูลนิธิ จะได้จัดสร้างอนุสาวรีย์พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ขึ้นอีกแห่งหนึ่ง ณ บริเวณข้างศาลหลักเมืองทุ่งศรีเมืองอุบลราชธานี เพื่อให้ประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีและคนไทยทุกคนได้ระลึกนึกถึงคุณูปการของพระองค์ท่าน และเป็นการแสดงกตัญญูกตเวทีต่อบุพการีชน กำหนดพิธีวางศิลาฤกษ์ในวันพฤหัสบดีที่ 6 สิงหาคม 2563 เวลา 13:09 น.โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เป็นประธาน จังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุบลราชธานีได้จัดทำโครงการไถ่ชีวิตโคกระบือเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวที่บริเวณองค์การบริหารส่วนตำบลคูเมืองอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีโดยมีนายวิรุธวิชัยบุญรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานโดยมีเกษตรกรจำนวน 90 รายที่ปฏิบัติตามเงื่อนไขของโครงการเข้ารับมอบโคกระบือจำนวน 133 ตัว และการไถ่ชีวิตโคกระบือเพศเมียจำนวนทั้งสิ้น 60 ตัว มอบให้กับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ นายประสิทธิ์อุปชิตผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงไฟฟ้าพลังน้ำภาคตะวันออกเฉียงเหนือพร้อมด้วยนายสังวาลพรหมสำลีหัวหน้ากองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรและผู้บริหารผู้ปฏิบัติงานเขื่อนสิรินธรร่วมต้อนรับนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีและคณะในการลงพื้นที่ตรวจติดตามงานป้องกันโรคระบาดไวรัสโควิด -19 ในพื้นที่อำเภอสิรินธรและภายในเขื่อนสิรินธรที่มีแหล่งท่องเที่ยวสำคัญและมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่จำนวนมากเข้ามาพักแรมในบ้านพักรับรองเขื่อนสิรินธรและการใช้บริการร้านอาหารเรือนโดมน้อยคลับเฮาส์เรือนแซใหญ่เขื่อนสิรินธรตลอดจนใช้บริการสนามกอล์ฟสนามฟุตบอลพร้อมทั้งให้ข้อแนะนำเพื่อนำไปปรับปรุงพัฒนาให้เกิดความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นต่อไป นายณทีศรีสมรรถการหัวหน้างานประชาสัมพันธ์กองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรเป็นวิทยากรบรรยายสรุปภารกิจการผลิตไฟฟ้ากฟผ.การดำเนินงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์บนทุ่นลอยน้ำเขื่อนสิรินธรและโครงการเขื่อนสิรินธรโมเดลต้อนรับคณะศึกษาดูงานโครงการสร้างเครือข่ายด้านอนุรักษ์พันธุกรรมพืชป่าเศรษฐกิจป่าครอบครัวสำหรับผู้นำชุมชนท้องถิ่นกลุ่มสตรีและประชาชนทั่วไปจาก4ตำบล ได้แก่ตำบลยางขี้นก ตำบลโนนรัง ตำบลศรีสุข ตำบลบ้านไทย อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีรุ่นที่ 2 จำนวน 80 คน เพื่อสร้างเครือข่ายการดำเนินโครงการสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช มณฑลทหารบกที่ 22 จัดการฝึกทบทวนความรู้พื้นฐานและการปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบของหน่วยตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบก ให้จัดการฝึกทบทวนความรู้พื้นฐาน และการปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายของหน่วยณที่ตั้งในรูปแบบ Unit School ประจำเดือนกรกฎาคม 2563 ได้จัดฝึกอบรม Unit School ในเรื่องการเบิกเครื่องแต่งกายนายทหารประทวนประจำปี โดยมีผู้เข้ารับการฝึกอบรมจำนวน 25 นาย ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย กำลังพลที่เข้ารับการฝึกอบรม ได้ทบทวนความรู้และเพิ่มพูนทักษะ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการปฏิบัติงานได้ เสมทบ 22 ให้การต้อนรับพลตรีกันสันจันทรเสน ประจำสำนักพระราชวังที่วัดหนองป่าพง เนื่องในโอกาสอัญเชิญผ้าไตรและสังฆทานพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พลตรีกันสันจันทรเสน ประจำสำนักพระราชวังอัญเชิญผ้าไตรและสังฆทานพระราชทานไปถวายแด่พระสงฆ์วัดหนองป่าพง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีพันเอกวิชิตมักการุณ เสมทบ 22 ให้การต้อนรับ และหลังจากนั้นได้เดินทางไปยังโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด -19 บ้านยางน้อย ตำบลก่อเอ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อรับฟังการบรรยายสรุป และเยี่ยมชมฟาร์มตัวอย่าง พร้อมให้แนวทางในการทำฟาร์มตัวอย่างให้ดีต่อไป